โบต้าบ้านดุงครับผมครับ ตอนนี้ก็ คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับฝนพี่น้องครับฝนตกพี่น้อง <laughs> นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเลยนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ นะครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่อำเภอบ้านดุงเฮาแต่ว่าตอนนี้บ่ตกครับ แต่ว่าก็มีเมฆ น่าสิตกทั่วภูมิภาคอยู่คิดว่าภาคอีสานเฮานะครับเนาะ นะครับมีฟ้ามีฝนตอนนี้ก็ หลายๆท่านนะครับ ลงไร่ลงนานะครับ โดยเฉพาะท่านที่ เพิ่นว่าเสียคำเซี่ยวเกมนั่นล่ะว่าซั่นได้ดีว่าซั่น <laughs> นะครับเพิ่นพากันหว่านข้าวไว้นะครับหว่านผงไว้นะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นเนาะหว่านผงหว่านนานี่ไว้ ฝนผัดมาบัดทีนี้นะครับเพราะว่ามันแตกหน่อเด้ครับมันยาวเด้ยาวเป็นเกือบคืบแล้วผู้ลางคนนะครับเนาะ ฝนมาโอ๊ยน้ำขาวผาบงามนะครับ เขียวพุ่นน่ะนะครับ นอนเว้นชมบรรยากาศ นะครับผม เย็นๆเมืองเขาเขียวนั่นตั่ว บัดทีนี้ก็เหลือนาหว่านที่ยังบ่ทันได้มีน้ำเนาะนาดอนนาหยังเพิ่นนะครับหน้าหว่านก็เริ่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กับรอนาดำ ก็บ่มีหยังหลายครับเซลเกมก็มาแนะนำพี่น้องที่ FC เพิ่นถามมาว่าเซลเกมรถเข้ามาหลายรถมือสองมาหลายนั่นบอกให้เด้อ สิเข้ามาเรียกเบิ่งรถเบิ่งลาว่าซั่นพอได้ไปใช้จ้างเพิ่นหลายก็บ่ดีพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> นะครับเสียดายเงินว่าซั่นปีละ4-5หมื่นเนาะจ้างก็บ่ได้ดังใจดอกครับตีแหน่ก็บ่ได้ <laughs> มาขับเอาซะว่าซั่นเขาเจ้าว่า <laughs> เลยอยากมาเบิ่งรถมือสองราคาบ่แพงราคาถูกก็มาที่คูโบต้าบ้านดุงครับตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชันดีๆตั่ว นะครับโปรโมชันดาวน์ถูกพี่น้องรับรถอยู่20,000 30,000ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่าโดนเด้อ ซ้ำเพิ่นให้โปรโมชันสมมุติดาวน์อยู่80,000จังซี้โปรโมชันเพิ่นให้60,000นี่รับรถ20,000ซี้นะพี่น้องมีส่วนลดให้32แรงก็300,000ขึ้น40แรงก็400,000ขึ้น50แรงก็500,000ขึ้น ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับบ่เกินนี้นะพี่น้องเนาะเอ้า โอ้หลายใจห้างนี่ครับบริเวณนี้ผมอยู่นี่ก็คือเป็นบริเวณรถแทรกเตอร์มือสอง บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับนี่รถเดิมๆนี่ครับนี่สภาพเดิมๆนี่ นะครับเดี๋ยวเซลเกมสิพาลงไปเบิ่งก็ได้แล้วก็รถเข้ามาใหม่ก็มีนะครับรถเข้ามาใหม่ก็มี นี่ด้านหลังเซลเกมรถเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งนี่ครับ เอาหมุนกล้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะครับด้านหลังผมนี่ นะครับเพิ่นจะเอามาจอดไว้เรียงรายใต้ไว้จังซี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ให้เฮามาเรียกเลยสมมุติว่าลูกค้ามาร้านคูโบต้าบ้านดุงก็มาหลังร้านนะครับเนาะรถเฮาจอดหลาย นะครับ FC เพิ่นมาเพิ่นรู้จักดีแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปไลฟ์สดของเซลเกม บัดนี้ผ่านลอตเตอรี่ได้บ่เซลเกมว่าซั่นได้ครับอยู่ด้านหลังเฮานี่อันนี้เฮาไว้ถ้าจัดนะครับไว้ถ้าจัดไปพร้อมกันกับ รถแทรกเตอร์นะครับเพราะรถแทรกเตอร์มันก็ต้องมีผานนะพี่น้องเนาะ นี่ครับมันก็ต้องมีผานมีหยังไปเฮาก็สิจัดผานโรตารี่นะครับอยู่นี่ล่ะให้ลูกค้า ผู้ลางคนเพิ่นอยากมาซื้อนำแต่ว่ามันอยากมีน้อยแหมพี่น้องนะครับเนาะ มาซื้อเอาให้ผู้เพิ่นซื้อรถซะประมาณนี้นะ ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องบ่แน่เนาะย่อยลิ่นๆอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามา add ไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไปหน้าเพจเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะโทรหาเซลเกมโดยตรงก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็061 02 44 664พี่น้อง เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์ค้ำเบอร์คูณเฮานี่ล่ะนะครับอยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงรถนี่สภาพเดิมๆพี่น้อง นะครับเพิ่นให้ผ่อนสูงสุดได้ถึง6ปีเด้อพี่น้องเด้อ ดาวกับประมาณ20,000 30,000ก็เซลเกมบ้านละปีละแพงบ่ล่ะเซลเกมมาซั่นปีละประมาณ70,000กว่าบาทงวดใหญ่งวดน้อยละ 2,000 ส่ำนั้นนะครับ เป็นหยังคือต้องมีงวดย่อยเพิ่นคนถามดีดีที่จริงงวดน้อย ก็แบ่งมาจากงวดใหญ่คันผมสิบอกว่าส่งปีละ90,000กว่าก็สิว่าแพงเนาะคันว่าหักงวดน้อยปีละ 2,000 แล้วเหลือ70,000กว่าก็ถูกแท้นะ <laughs> ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อครับเอา บ่เว้าหลายใจห่างเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเลาะชมตามคือเก่าครับปกติ บรรยากาศเฮาเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้พี่น้องจักหน่อย ชมรถบังล่าครับประมาณนี้นะครับเด้อ อันนี้รถเดิมๆพี่น้องบ่ทันเฮ็ดอิหยังนะครับเนี่ย พี่น้องมาจองแล้ว เฮ็ดเอกสารขี้ประเมินมีผลอนุมัติแล้วนะครับเพิ่นยังว่าสิเอาไปตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เก็บสีรายละเอียดให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เพิ่นล้างมานี่ครับเพิ่นก็เอามาล้างจังซี่แหละพี่น้องนี่ รถมาก็เอามาล้างทำความสะอาดจังซี่แหละครับบ่มีหยังหลาย ครับมาเก็บนี่เพิ่นมาจอดไว้ล้างแล้วมาจอดไว้พี่น้องมาเรียกบัดทีนี้นั่น นี่ครับประมาณนี้แหละครับผม นะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมแล้วก็อันรถเขามาใหม่ครับเนี่ย นี่ รถเขามาใหม่ๆเลยครับยังบ่ทันเฮ็ดอิหยังมีหลายเลยครับเด้อเอาบาดนี้ผู้ใดสนใจรถ M เด้อครับ M62 อันนี้เขามาใหม่พี่น้อง M62 นี่ครับยังบ่ทันได้ ทำความสะอาดเด้อครับบ่งามปานใดพี่น้องนี่ M6240 ราคาบ่แพงครับ 600,000 700,000 มาเนี่ยพี่น้อง นะนี่ รถเขามาใหม่ๆหลายอยู่ครับ เอาเสียเกียมผ้ายางมึง อันนี้เป็น40แรงครับนี่ ครับ40แรงโอ้เครื่องใหม่ๆเดิมๆงามๆพี่น้อง แต่ว่าในช่างบ่ทันได้ทำความสะอาดเพิ่นสิเอาไปล้างเครื่องอัดฟางนะครับซ้ำ200,000กว่าบาทราคาถูกพี่น้องเครื่องอัดฟาง ผู้ใดมาได้เอาได้ตอนนี้ก็เอาไปใช้งานเลยครับ นี่ครับ HB 135มันเป็นมือสองคันตัวใหม่มันเป็น HB 136ของ HB 134พี่น้องโทษที <laughs> อันนี้ก็เป็น40แรง ครับ เอาเดิมๆอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวมาเอารถพี่น้อง นี่นะครับ L5018 AP พี่น้อง ราคาก็จะเหลือประมาณ500,000กว่าบาทเด้อครับนี่ ครับ ประมาณนี้นะครับราคารถ นะครับบ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องพู้นอีกกลุ่มหนึงอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น แต่ผมสิพาพี่น้องเลาะไปทางพุ่นนะครับพุ่น อันนี้คือบริเวณหลังลานศูนย์คูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับนี่พี่น้อง อันนี้รถเขามาใหม่พี่น้องเพิ่นกำลังเอาลงรถขุดเด้อครับเด้อ KX 033พี่น้องกำลังเอาลงรถ ครับรถเขามาเรื่อยครับช่วงนี้พี่น้อง ช่วงรถเขามาเรื่อยนะครับเด้อเอาพี่น้องสนใจกับเขามาครับทักเขามา ครับประมาณนี้ครับ นี่เด้อครับเด้อ ไปพี่น้องลุยต่อ โดยเฉพาะนี่ครับ ผู้ใดมาก่อนได้เรียกก่อนพี่น้องนี่ นะครับเครื่องดีๆงามๆบ่มีเยี่ยมบ่มีหยังครับนี่รถบ่เคยเป็นหยังไงนะครับผม นี่ครับ บ่อยากพากกันนะครับเนาะนี่งามๆเลยพี่น้อง ผู้ใดมาก่อนได้เรียกก่อนนะครับมักแนวใดมาเอาเลยครับ ด่วนนะครับเด้อนะครับเซลเกมไลฟ์สดมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่16เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 โอ้68 <laughs> มันเลขสิออก67ซะบ่พี่น้องนะครับ ตื่นฟ้าตื่นฝนพี่น้องซุ่มเย็นแห้งหลายนะครับซุ่มเย็นแห้งหลาย นะครับลงไร่ลงนาก็คิดฮอดรถแทรกเตอร์ก็มาที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเป็นศูนย์รถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับมือสอง นะครับ การันตีเลยว่ายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วง ครับ อ่ะจัดไปในคุณภาพพี่น้อง นี่นะครับเด้อเครื่องอัดฟางกับฝากกันนะครับ200,000 กว่าบาทครับนี่ ครับบ่แพงนะครับพี่น้องมาเอาเลยครับ เฟี้ยงพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยู่บ้านไอ้เฟี้ยงก็บ่ถือบ่ได้จูดเด้อพี่น้องเด้อซุมื้อนี้ <laughs> นะครับมีค่าหมดนะครับนี่ โอ้40แรงพี่มีแต่คันงามๆครับ เอาด่วนพี่น้องด่วนด่วนเจ้าเจ้าเด้อครับเด้อ ด่วนด่วนเจ้าเจ้าครับ เอานี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้โดนเด้อพี่น้องรถ10 มื้อ 20 มื้อได้รับรถแล้วนะครับบ่ได้โดน เพิ่นจัดระบบระเบียบใหม่แล้วนะครับ คนเขามาลังไอ้ย่อยพี่น้องเห็นบ่ครับรถเขามา โอ้ยพี่น้อง ลังย่อยๆเขามาทั้งแทรกเตอร์รถขุดพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ ครับนี่ พี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเอาลงครับนี่รถแทรกเตอร์เขามา นี่ครับขนส่งเพิ่นกำลังเข้ามา คูโบต้าบ้านดุงเฮานี่ครับเมืองอรดพี่น้องบรรยากาศบ่คือคืนครับไปเซี่ยวเกมที่พาพี่พาน้องเลาะซะก่อน รถมันหลาย รถหลายก็ส้มพี่น้อง บ่อยากพลาดครับคุณ เมืองอะไรนะครับเด้อคุณ นะครับ สนุกเรียกครับจนวิน มาเรียกรถมือแทรกเตอร์คูโบต้าบ้านดุงนี่จนวินนะครับ <laughs> บ่ได้ย่างครับนี่นั่งรถแบบนี้คือเซี่ยวเกียมนั่งนี่ รถประจำตำแหน่งครับนี่ ก็สิว่าประจำตำแหน่งตื่นเช้ามาบ่มีผู้ญาติครับมาไล่สด <laughs> นะครับมาแต่เช้าตอนนี้ 8:07 เลยครับเด้อนะครับไปลุยต่อพี่น้องเซลเกมผ้าเลาะ อันนี้บริเวณหลังร้านซื้อได้ครับนี่ครับบริเวณหลังร้านเฮา นะครับหน้าร้านอีกต่างหากจอดเป็นแถวพี่น้องรถมือสองหั่นเพิ่นเอาไว้เรียกชมอยู่หน้าร้านเพิ่นเอาขึ้นไปหลายบ่ได้มันอังเต็มหน้าร้านนี่ เลยเอามาสำรองไว้ หลังร้านเฮานะครับเนาะไปพี่น้อง ลุยน้ำกันชมน้ำกัน ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรถที่เขาจอดไว้พี่น้องนี่จอดไว้ครับ อันนี้มีรถเกี่ยวนะครับ DC 93 แล้วก็ DC 105X พี่ใดสนใจ แล้วก็บุ้งกีคีบอ้อย มีหมดพี่น้องนี่ครับ ครับ ไปพาพี่พ่อน้องลุย นะครับศูนย์ใหญ่พี่น้องรถหลายยานพี่น้องเลาะมองรถบ่หมด นี่ครับเพิ่นสิจอดไว้จังซี่พี่น้องนี่ครับสังเกตเลยนะครับเด้อนี่ครับ สนุกเรียกครับราคาบ่แพงถือๆก็มีพ่อค้านะครับ พ่อค้าที่สนใจอยากซื้อสดไปเฮ็ดเป็นราคาต่อ จัก 40,000 50,000นะครับพอได้ใช้กับเมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หลายคักมีหลายกว่าตลาดเมืองรถคูโบต้าบ้านดุงเฮา นี่ครับผมเอาจัดไปนะครับ พาพี่พาน้องเมืองพาพี่พาน้องเฮ็ด นี่แหละครับ มักรุ่นใดมีหมด นะครับผมนี่ เมืองรถพี่น้องรถเพิ่นจอดไว้เป็นแถวเลยพี่น้องรับชมพี่น้องเฮ็ด ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมเนาะครับเนาะมาที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเด้อครับเด้อ ด่วนเลยเด้อครับอย่าซ่ามันสิบ่ทันเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับตอนนี้ฝนตกแล้วฤดูฝนแล้ว นะครับบ่มีเงินออกรถได้บ่เซลเกียร์มีครับรถมือหนึ่งฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเมืองดอก คันว่ามือสองดาว 2-3 หมื่นบ่มีเงินก็ได้รถว่าซั่นก็เอามือหนึ่งครับฟรีดาวน์ไปเลยรถบุ้งกีหลายหลายพี่น้อง เมานะครับบุ้งกีนี่ ราคาบ่แพงครับ 500,000 600,000 บาท นะครับ40แรกฝนตกพี่น้องพุ่นเมืองรถน้ำเกียบท่วมหลังร้าน <laughs> อันนี้บิวแล้วครับนี่ อันนี้ M75 สิส่งลูกค้าแล้วนี่งามๆนี่ นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่เมืองเอาเลยครับนี่บิวแล้วมือสองครับนี่ พวกน่ะใส่ท่อซิ่งให้พร้อมเบ้ยแจ๋วแท้คูโบต้าบ้านดุงเฮา นี่ครับผมเห็นบ่ บ่อยากพากเนาะครับงามบ่พี่น้องนี่ครับเพิ่นบิวแล้วเพิ่นสิส่งแล้วครับมื้อนี้แหละครับนี่เพิ่นสิเอาไป นะครับเพิ่นสิเอาไปส่งพี่ส่งน้องเฮา เอาพี่น้องมีหมดครับ M75 M88 M98 มือสองL40 L50 นี่ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมส่งก็สิประมาณนี้ครับ นี่เครื่องอัดฟางคือกันนะผมว่ามือหนึ่งบ่แม่นนี่ครับนี่มือสองนี่ HB 135นี่ครับ เพิ่นบิวให้แล้วนี่รอส่งนี่พี่น้องนี่ปรับสภาพไปแล้ว นะครับรอส่งลูกค้าเนาะ ไปครับลุยต่อครับ เซี่ยวเกมผ้าเลาะผ้ามึง นี่นะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับในโซนอันนี้เป็นบริเวณหลังร้านเฮานะครับรถมือสองทั้งนั้นพี่น้อง ไปเซี่ยวเกมสิพาลุยต่อมึงต่อ แม่นหมดแล้วครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ซ่อมตรวจเช็คเก็บสีรายละเอียดพี่น้องข้างใต้ นะครับแผนกขนส่งเฮา นี่นะครับ อันนี้ครับรถมือสองเด้อพี่น้องรถมือสองนี่เขามาใหม่ๆครับนี่ แม่นหมดผู้ใดมาได้เรียกได้พี่น้องนี่เรียกรถเรียกล่าอยู่นี่เลย นี่ครับผม พี่น้องบ่ต้องห่วงนะเด้อครับ ตอนนี้นายช่างเพิ่นเริ่มแล่นวุ่นแล้วพี่น้องเขาขึ้นไปเทิงบาดนี้ นะครับ ขึ้นไปเทิง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเอารถลงพี่น้องของ เพราะว่าสิเป็นรถแทรกเตอร์ มือหนึ่งมือสองรถขุดนี่ครับ KX 033เหลืออยู่ประมาณ6-7 แสนพี่น้องนี่ เป็นมือสองมาจังซี่นี่ครับเขามาเอาเด้อครับเด้อผู้รับเหมา คันธรรมดาประมาณ6-7 6 แสนกว่า7 แสนประมาณนี้แหละมันเป็นตู้แอร์ก็สิ8 แสน9 แสนแน่อยู่แล้วแต่สภาพเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ40แรงงามๆใหม่ๆอยู่ครับนี่เพิ่นเสียลงจักหน่อย นี่ครับเพิ่นก็เสียลงเนาะ กำลังเข้ามาร้านเฮาโอ้สนุกเรียกเด้อพี่น้อง นะครับผู้ใดสนใจมาคูโบต้าบ้านดุงจัดให้ ครับผม อันนี้เป็นศูนย์ซ่อมตรวจเช็คพี่น้องด้านนี้ ศูนย์ซ่อมตรวจเช็คนะครับ ไปพี่น้องเฮา อันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเพิ่นจองแล้วรอบิวนะครับตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เก็บสีรายละเอียด แม่นหมดพี่น้องนี่ได้ใกล้แล้วครับตอนนี้เพิ่นเร่งให้ นะครับสร้างศูนย์เฮาเร่งตรวจเช็คสอบให้มันทันให้ท่านหน้า บ่ต้องห่วงพี่น้อง ครับ ฝนตกมื้อนี้ นะครับ ตรง รถล่าหลายพี่น้องขึ้นหน้าร้านเฮาบัดนี้ <laughs> นี่ครับ ไงบ่ไงเบิ่งเลยครับเซลเกมแล่นอยู่นี่เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วบ่ทันได้หยุดอยู่ อันนี้รถขุดมือสองนะครับนี่แม่นหมดพี่น้องจอดอยู่นี่ อันมือหนึ่งนี่บ่ทันได้เว้ามื้อนี้เอาแต่มือสองก่อนนะครับมืออื่นมือเฮือเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดมือหนึ่งให้มึง ครับมือหนึ่งบ่ทันได้เว้าบ่ทันได้ว่าให้พี่น้องเลย <laughs> หลายคือกันครับนี่พี่มือหนึ่งก็ได้ อันนี้ผมขับรถด้วยครับพี่น้องนี่นะครับบ่ได้ย่างย่างนี่เรียบร้อยเลยพี่น้อง <laughs> ทั้งเว้าทั้งย่างบ่ได้ครับอันนี้คือ นั่งรถสบายๆจอดบริเวณหน้าร้านเฮาบาดที่นี่พี่น้อง อยู่หน้าร้านเพิ่นเลี้ยงมาให้อย่างงามเลยครับ ไป ชมหน้าร้านจักหน่อยพี่น้องนี่ คันพี่น้องมาหน้าร้านคูโบต้าบ้านดุงเฮาก็สิเห็นประมาณนี้ครับภาพสดๆผมไลฟ์สดนะครับนี่40แรงมันก็สิจอดเรียงให้ไล่ซ้ายครับนี่32แรง รุ่น M พี่น้อง MU 57 MU 49 M 75 M 88 98วันไปสุผีหมดพี่น้อง บริเวณหน้าร้านเฮาฝนตกพี่น้องนะครับนี่ ชุ่มฉ่ำวันนี้ชุ่มฉ่ำ นี่ครับ พี่น้องเขามาร้านเฮาก็สิพบแบบนี้พ้อแบบนี้เลยครับ 50แรงสิมันจอดไว้ครับบริเวณหน้าร้านเฮา นี่ครับคูโบต้าบ้านดุงถูกบริการดีมีอะไรครบทุกอย่างมาตรฐาน ครับ ของแจกของแถมมากมายอือซ่า ครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่กับผมเซลเกียมคูโบต้าบ้านดุงอยู่เด้อครับเด้อนะครับ ผมพาพี่พาน้องมังรถหลังร้านแล้วก็มาหน้าร้านนะครับเนาะ จังใดก็อย่าลืมนะครับโทรสอบถาม add ไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นมาหน้าเพจพี่น้องเนาะ หรือโทรหาเซลเกียมโดยตรงก็ได้เบอร์โทรศัพท์ 0610244664 เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์คำเบอร์คูณนะครับเด้อ เอาครับมื้อนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วร่ำรวยสุผู้สุคนถูกหวยรวยเบอร์มื้อนี้มื้อโชคใหญ่นะครับ <laughs> ทอดกฐินใหญ่ <laughs> ผู้ลางคนว่าเซลเกมบ่มีหยังเหน็บไทยนะบ่ว่าซั่นว่าเอ้า มื้อนี้วันที่16แล้วนะครับจังใดก็ อย่าลืมนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์เซลเกมจดไว้ครับจดไว้จำดีๆ 0610244664 พี่น้อง บอก6กับบอก4อะไรเฮ็ดดี <laughs> เอามาเนี่ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ